Zombie Apocalypse.
เอาละครับ ก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะ กับเกม Rockman x4 <laughs> ก็เป็นเกมเก่านะใน PS1 นะผม วันนี้เราจะมาเล่นกันในโทรศัพท์มือถือนะ ดูซิว่าจะไหลลื่นแล้วก็เล่นดีแค่ไหนนะผมมาลุยกันเลยดีกว่าทุกคน <laughs> เปิดฉากเลยเราจะสตาร์ทเกมเลยมาถึงเราก็ต้องเริ่มก่อนเลยนะผม ผมพอจะจำสูตรได้เล็กๆ น้อยๆนะผม เอาเป็นว่าผมจะเอาชุดเกราะดำในตำนานมาใช้เลยก็แล้วกันนะผม แต่ว่าจะพยายามไม่ใช้ท่า Giga Attack นะผม ถ้าเป็นไปได้ <laughs> อ่ะนี่เรื่องราวก็ได้เกิดขึ้นนะผม เรื่องย่อของ X4 นี่ก็คือพวกหุ่นยนต์ ซึ่งเราเรียกกันว่าพวก Irregular ป่ะ <laughs> ใช่ป่ะ ใช่ Irregular ป่ะผมก็จำไม่ได้นะผมก็ได้แบบว่า
イレギュラー人間に尻尾を振ってレプリロイドを破壊する者ども。
มีความสัมพันธ์อันดีงามกับมนุษย์นะผม ก็
危険だとは思わん。
แบบว่าอยู่ด้วยกันอย่างสันตินะผม
ジェネラル、
ภาคนี้ก็จะมีหน่วย
お前も分かっているはずだ。
X-Force นะผม เป็นหน่วยงานอิสระไง
奴らは単に人間の言いなりにならないレプリロイドを破壊しているに過ぎん。
ซึ่งแบบว่า ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือมนุษย์นะผม คนนี้ก็เป็นหัวหน้า X-Force นะ
やられる前にやれ。
คนที่มีหนวดนะผม
お前には奴らを倒すだけの強大な力がある。
ส่วนคนนี้ก็เป็นศัตรูตัวร้ายในภาคนี้ของเรานะผม เอาแล้วฟ้าผ่าดังเปี้ยง ก็มายุยงพวก X-Force นะผม ว่าเราไม่ควรอยู่กับมนุษย์
お引き取り願おう。
เราต้องปกครองมันสิ ไม่ใช่อยู่ร่วมกัน อะไรประมาณนี้ เรามาร่วมมือกันไหม
人間を裏切ることはできん。
ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะผมซึ่งผมก็แบบว่าก็เดา
立ち去れ。二度とわしの前に現れるな。
<laughs> เรียกว่าเดาจัดๆอะภาษาอังกฤษกูยังไม่เก่งเลย เจอภาษาญี่ปุ่นก็ไปจะเป็นยังไงล่ะ
まあいい、そのうち気も変わるさ。
เอาแล้วนะผม แล้วคอยดู <laughs> นั่นไงเห็นไหมตามสุดตัวร้ายเลยทีเดียว ต้องหัวเราะ <laughs> ซะหน่อย ไม่บอกก็รู้เป็นตัวร้ายนะผม อ่ะ ตัวเราเองก็เป็น X นะผมเนี่ยซึ่งอยู่ในหน่วย Hunter นะผม Hunter Irregular ป่ะ น่าจะใช่นะผม ก็เกิดสถานการณ์ผิดปกติขึ้นนะผม ที่สกายรากูนนะผม นั่นก็คือเมืองลอยฟ้านะ <laughs> อ่ะเวลาเราที่เรากดสูตรติดนะผม ที่ชุดของเราตรงสีขาวเนี่ยจะกลายเป็นสีชมพูนะผม โอเค แปลว่ายังจำได้อยู่อะทุกคน มาบวกกันซะหน่อย <laughs> ดูซิว่าใครจะเจ๋วแน่วะกัน ชิบหายแล้วบินตามกูจะจัดเลยบินกูตามกูทำไมเนี่ยวะเนี่ย เอ้ยโดนจับไปเลย โอ้โหไม่ได้อย่างงี้เดี๋ยวไม่เล่นนานนะผมความสันทัดไม่มีเลยทีเดียว โอเค เกือบ10 กว่าปีแล้วมั้งเนี่ยที่กูไม่ได้เล่นเนี่ย โอเคมาอาซัมอาซัมอ่ะนะ ก็หาจอยดีๆมาเล่นสักจอยหนึ่งนะผม ซึ่งจอยของผมนี่กากแล้วกัน เพราะว่าหลายปีมาแล้วดีดัก <laughs> หลบก่อนนะผมโอเคเดี๋ยวมันต้องซัดมือลงมา นี่กูจำได้กูจำได้ เดี๋ยวกูจะซัดมึงไม่ให้เหลือเลยทีเดียว ไม่นะเอาแด้เอาแด้ ไม่กลัวหรอกมี X Buster อ้าวชิบหายแล้ว ผมติดนะผม <laughs> มันขยับเองว่ะทุกคน โอ้ยยิงไม่โดนว่ะมาเอาแด้มานี่ไงซัดเข้าให้นะผม <laughs> มาให้มันรู้ว่าใครเจ้าแน่ว่ากันนี่นะมึงใช่ไหมที่จะทำลายสกายลากูนแห่งนี้ โอเคอุ้ยมันระเบิดไปเลย <laughs> ตายห่าหรือยังโอเคมาเลยมา ตัดฉากต่อไปนะผมมาเลยนี่นะอุ้ยไม่พังอันเนี้ยความจริงโดน X Buster เข้าไปมันต้องบึ้มไปแล้วนะเนี่ยโอเคก็ได้อยู่นะผมวิ่งไปก็ไม่โดนละอุ้ยโดนอันหนึ่ง <laughs> มึงโดนอันหนึ่งได้ยังไงเนี่ยไอ้มันได้ยังไงดินี่มาลุยบวกเงี้ยวไม่สนอะไรทั้งนั้น อ่ะเราก็ได้พบกับ เจ้า ต้องเรียกว่าตัวนี้มันชื่ออะไรอ่ะมังกรเนี่ย มันชื่อดรากูนป่ะ ก็ ดาโก้ป่ะก็อยู่หน่วย14ของ X Hunter ของเราเหมือนกันนะผมหน่วย Hunter ไม่ใช่ X Hunter <laughs> แต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของพวก X Force ด้วยนะผม ก็ X Force ก็เป็นทีมงานคุณภาพที่แบบว่าแทรกซึมตัวอยู่ทุกพื้นที่นะผมก็อยู่ร่วมกับมนุษย์ไงเรื่องมันมีแค่นี้โอเคตาย <laughs> ลุยถึงจะไม่เล่นมาหลายปีแล้วแต่ว่า skill ก็ยังพอมีอยู่โอเค มึงต้องพังใช่ไหมกูจำได้โอ๊ยกดไม่ติดอ่ะทุกคน ปุ่มมันไม่สันทัดเท่าไหร่โอเค ไม่สันทัดนี่คือมันเก่าเหลือเกินไม่แน่พังไปหนึ่งโอ้ยโอ้โหยิงไม่ทัน <laughs> ยิงไม่ทันปฏิกิริยาตอบโต้มันไม่ทัน กดติดมั่งไม่ติดมั่งให้มันได้อย่างงี้เด หรือว่าจอยกูแบตจะหมดหรือเปล่าก็มีประเด็นนะมีสิทธิ์เป็นไปได้เป็นไปได้สูงโอเคต้องมีชาร์จแบตไหม <laughs> กูทนนู่นทนนี่ไปก่อน เอาดิดูดิกดโดดมันไม่โดดนะทุกคน <laughs> โอเค ช่างมันโดดไม่โดดก็ช่างมันโอเควิ่งวิ่งอย่างเดียววิ่งสู้ฟัดเอ้ยเกือบโดนโอเคหลบได้โอเค ยิงซัดตรงนี้ไปก่อนเอ้ยไม่ขยับตายแล้วตายแล้วซัดเข้าไปอีกทีเอ้ยโดน บ้าบอจริงแดหลบได้อยู่แด ศิลปะมีไว้ <laughs> ดูเดี๋ยววิ่งไปเองอะทุกคนโอ้โหตัวบ้านนี้ก็เลยออกมาใหม่มา ทีนี้ตกข้างล่างแล้วนะผมดูซิว่าถ้าปุ่มไม่ขยับนี่คือผมแพ้ <laughs> โดนหนีบตายอย่างแน่นอนโอเค ก็เมื่อผมได้ชุดเกราะดำมาแล้วผมก็จะพยายามที่แบบว่าจะไม่ใช้ค่า Giga Attack นะผมถ้าไม่จำเป็นนะวงเล็บไว้ก่อนไม่งั้นเหมือนโกงเกมนะ แต่ผมคงต้องไปหาจอยใหม่ที่มันดีกว่านี้นะผมโอเคออกมา <laughs> บอสอะไรก็ไม่รู้นะผมเป็นมังกรเลยทีเดียวมันมีชาร์จ auto ไหมนะกูอยากรู้แล้วกัน มี auto ไหมเอ้ยไม่ขยับเลยตายแล้วโอ้โหกดอะไรก็ไม่ขยับ เอ้ย ให้มันได้อย่างงี้ดิกูจนมุมอยู่อย่างเงี้ยเอาดิบินมาเลยบินมาเลยกูพร้อมแล้วมึงจะตกมาตรงไหนก็แล้วแต่กูจะยิงซัดมึงให้แหลกอะเดมาเอาเด้เอาเด้ โอ้โถเอ้ยลูกบอลพลังงานมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกเอาดูวิ่งเข้าไปเอง <laughs> วิ่งเข้าไปหาบอสเองนี่หลบได้อยู่เหมือนกันโอเคถ้าเกิดปุ่มยังเขียนติดอยู่งี้เนี่ยกูซวยแน่อาการนี้ อะไรยังพอจุกได้อยู่นะผมวิ่งเองอีกแล้ววิ่งเองเดียว ไม่ได้อย่างงี้ได้ปุ่มค้างบ่อยมากโอเค เอ้ยยังมี skill ติดตัวอยู่ยังพอได้แจ๋วแจมระเบิดไปซะ <laughs> โอเค ตูมเรียบร้อยนะผม ชึบก็มีชายหนุ่มที่แสนลึกลับได้ปรากฏตัวขึ้นจริงไม่ลึกลับนะผมตัวนี้น่าจะเป็นรองผู้บัญชาการของพวก X-Force นะผม <laughs> มาดูในที่เกิดเหตุนะผม แล้วตัวเราก็คิดว่าพวก X-Force น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะผมโอเคเรื่องราวก็ประมาณนี้แหละทุกคนอ่ะแล้วก็เรื่องราวก็ดำเนินต่อไปนะผมพวก X-Force
今や我々レプリフォース全員がイレギュラーと決めつけられた。
ก็ได้ทำการ
だが我々とてこのまま汚名を着せられておくわけにはいかない。
ประกาศนะผมจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะที่สกายลากูนได้หล่นลงมานะผม
我々は自らの手で
นั่นก็คือ
レプリロイドだけの国家を建てる。
พวกเขาจะแยกตัวเป็นอิสระจากมนุษย์นะผมเพราะว่ามนุษย์นั้น
ただしこれは人類に対する敵対ではない。
ได้โทษเราหาว่าเราเป็นคนทำ
自由と安全、それら正当な権利を求めるための戦いなのだ。
แต่พวกเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะว่าพวกเขาทำหรือเปล่านะผม
共に築こう。何者にも侵されない
จะไม่ขึ้นตรงต่อมนุษย์แล้วนะผม
理想の国家を
จะตั้งตัวจักรวรรดิของตัวเองนะผม
共に進もう。我々レプリフォースの未来に向かって。
โอเคประมาณนี้แหละเรื่องราวน่าจะประมาณ <laughs> ภาษาญี่ปุ่นผมก็ไม่รู้นะทุกคนอย่างนั้นต้องขออภัยด้วยหนุ่มนี่ไงอันนี้เป็นรองหัวหน้านะน่าจะเป็นรองหัวหน้าแหละ
私もゼネラル諸君と同じ意見だ。いいか、我々にはこれしか道はない。
ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะผม ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่
恐れず
zero นั้นทำการได้แบบว่ามีความนับถือนะผมด้วยความเก่งกาจ
勇気と誇りを持って戦おう。我々はレプリフォース、史上最強の軍隊なのだ。
การชี้ดาบนะผมเรียกว่าปาใส่กันใหญ่เลยทีเดียวพวกมึง เป็นกองกำลังพิเศษเลดเลบอน <laughs> ดราก้อนบอลแล้ว เอาแล้วตัวร้ายก็ได้ขำขันในที่สุด ฉันก็ยุยงส่งเสริมพวกแก <laughs> พวกแกตีกันเดี๋ยวฉันจะยึดครองโลกนี้เอง <laughs> อะไรประมาณนี้ <laughs> มันใช่ป่ะมันใช่ป่ะโอเค หัวเราะโอ้โห น่ากวนส้นจัดๆอ่ะมาแล้วนะผม อันนี้ก็ เป็น ใน เรียกว่าศูนย์ปฏิบัติการของพวก hunter นะผม ก็มีข้อมูลต่างๆนะผมโดยอ้วนเพื่อนเรานี้เป็นคนบอกข้อมูลนะผมตัวนี้เป็นแมงมุมนะผมอยู่ที่ป่านะผม ตัวนี้อยู่ ศูนย์วิจัยป่ะตัวนี้ Air Force One นะผมโอเคสนามบิน แล้วก็ เจ้ารากูลเนี่ยก็อยู่ที่ ต้องเรียกว่า <laughs> ไอ ภูเขาไฟฐานทัพภูเขาไฟส่วนนี้อยู่ฐานทัพเรือนะผมโอเค เป็นฮิปโปนะอันนี้อยู่ไบโอแลบนะผมเป็นเห็ดนะผม อันนี้อยู่ที่ รถไฟนะผมการขนส่งไอ้นี่อยู่ทางเหนือนะผมโอเคเราจะไปจัดการใครดีก่อนนะ ผมว่าเล่นสัตว์เล็กก่อนละกันแมงมุมก่อนดีกว่านะผมเพราะว่าผมต้องการชุดเกราะตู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  เวสไปดัตป่ะ โอเค <laughs> แล้วผมก็มาโผล่ที่ป่า jungle หนึ่งนะผมโอเค ก็เป็นป่าที่มีปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคเจ็ตอาร์มสตรองอยู่นะผม <laughs> มันเกี่ยวกันไหมเนี่ยเกี่ยวนะผมแต่ผมไม่รู้จำชื่อปืนไม่ได้นะผมว่าปืนอะไรนะผมก็ เอาไว้ทำลายล้างโลกเนี่ยทุกคนโอ้ยชิบหายโดนอีกแล้วไม่ได้อย่างงี้เด้ยิงไม่ได้มีความแม่น มาขอชาร์จพลังงานที่ผมเลือกมาที่สถานที่นี้นะผมเพราะว่าผมจะได้ชิ้นส่วนของชุดกิก้านะผมชุด ultimate นะผมโอเค ก็เพียงเราเก็บชิ้นเดียวเราก็ได้ชุด ultimate นะผมโอเค ฉันรู้อยู่แล้วเอ็กซ์ว่านายจะต้องตามหาฉัน และนี่ก็คือสิ่งที่ฉันได้หลงเหลือไว้ให้นาย มันเป็นสุดยอดอาวุธลับ ในวัยข้างหน้านายจะต้องใช้มันแต่ระวังด้วยจงจำไว้ ว่าชุดนี้มันอันตรายมาก <laughs> มันยังเป็นชุดที่ไม่สมบูรณ์นะผมเดี๋ยวผมจะใช้ท่ากีก้าให้ดูนะผมโอเค ทะลวงทะลวงก็เป็นท่าที่สามารถทะลวงฝั่งตรงข้ามหรือศัตรูให้ตายห่าได้ทั้งหมดเลยนะผมเรียกว่ารุนแรงจัดๆเห็นไหม แต่ไม่จำเป็นผมจะไม่ใช้ท่านี้นะผมเพราะว่าถือว่าขี้โกงเกินไปนะผมมา <laughs> เอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยให้มันได้อย่างนี้ได้ โอ้ยเดินหน้าเองตายตายตายแน่ตายแน่ อะไรวะเนี่ย <laughs> แม่งเดินหน้าเองด้วยชิบหายแล้วเกม ลอยได้เอ้ย เอาเลือดซะหน่อยนะผมโอเคได้แล้วนะผม ผมต้องไปหาจอยสติ๊กที่มันดีกว่านี้นะผม ผมว่าจะสู้เวฟสไปเดอร์ได้หรือเปล่านะผมเพราะว่ามันมีความพลิกผิวมากพูดเลยเอ้ยเดินเองอีกแล้ว ตาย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 แน่ตายแน่กูตายแน่ตายแน่ตายแน่ ตายแน่ตายแน่โอ้ตายจริงๆด้วย <laughs> มันเดินหน้าเองอะทุกคน ตายแล้วกูจะทำยังไงไม่ให้มันเดินหน้าเองวะเนี่ยไม่ยอมเดินอีกอ้าวชิบหายแล้ว มา อาชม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 ถ้าอย่างเงี้ยแย่แน่นะผมดูจากทรงแล้วไม่น่าเอาชนะได้ง่ายๆโดดติดติดขัดขัดอยู่งั้นละกูให้มันได้อย่างเงี้ยมา เล่นกันหน่อยเอ้ยมา ไม่เชื่อว่ากูจะไปไม่ได้ <laughs> มาโดนเข้าไปโดนเข้าไปอุ้ยโดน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 เจ็บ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  ไอ้ไม่ได้อย่างเงี้ยได้หล่นหล่นหล่นทางมันใจเย็นๆก่อนมีสติและสมาธินี่แน่ ตายไหมต้องตายดิ ดูดิโดดขึ้นก็ไม่ขึ้นนะ <laughs> แล้วกูจะไหวไหมเนี่ยอาการนี้ เดี๋ยวชาร์จพลังก่อนชาร์จพลังก่อน โอเคแล้วก็ซัดไอ้ตัวนี้เข้าไป ค่อยๆไปก็ได้นะใจเย็นๆใจเย็นๆทุกคน <laughs> ถึงปุ่มจะไม่ดีแต่ใจเย็นๆก็ยังพอสู้ได้โอเคมา ไม่นะเอาแด้มา ต้องได้เด้โถเอ้ยอย่าไปกลัวมันมากมา ชุดเกราะเนี้ยเวลาเรายิงก็จะมี แสงพลัง ค้างอยู่นะผมเป็นพลัง blaster นะผมซึ่งจะทำลายเจาะเกราะต่อเนื่องนะผมโอเคกูพร้อมจะเจอบอสแล้วมึงมา <laughs> ก็เป็น area ที่2นะผมโอ้ยโดนเลยนะผมโอเค ยิงลูกปืนกูช้ากว่ามึงได้ยังไงวะเนี่ยให้ไม่ได้อย่างนี้ดิ วิ่งเข้าไปเอ้ยตกโดนงูอีกเฮ้ยให้ไม่ได้อย่างงี้อ่ะมามีงูตรงนี้วิ่งตรงนี้ไม่สนใดๆทั้งนั้น กูจะไม่บวกกับพวกมึงถ้าไม่จำเป็น <laughs> ปุ่มกูยิงค้างอยู่มาเอาเด้ ซัดทีเดียวโอเค การที่มี Blaster เรามาที่นี่ก็จะง่ายขึ้นนะผมโอเค ตูมเพราะว่า Blaster มันยังค้างพลังงานอุ้ยไม่ยิงอ่ะโอ้โห ไม่ได้อย่างงี้เด้ ยิง แม่งต้องแบบว่ายังไงอะต้องกำกับบังคับด้วยว่ามึงต้องยิง <laughs> เอ้ยไม่ได้เลยครับผมโอเคตกมามีพลังงานตรงนี้จำได้มา พอจำได้มั่งนิดๆหน่อยๆนะผมยิงไปก่อนเอาโดนอีกอะไรวะเนี่ยกะว่าจะเข้าไปแบบเนียนๆสวยๆไม่โดนเลยนะเนี่ยโอเค เอ้ยมีงูตก จำงูไม่ได้ ตรงนี้เดี๋ยวโผล่ขึ้นมาตรงนี้โอเคแล้วก็วิ่งมาทางนี้ วิ่งมาทางนี้เร็วๆที่สุดตรงนี้ ถ้าเร็วมันจะไม่มีตัวอะไรออกมาเท่าไหร่นะผมถ้าช้าจะออกมาเพียบพูดเลย เอ้ยไม่เดฟล่ะปะโถเอ้ยเล่นแล้วหงุดหงิดจิตใจเหมือนกันได้แล้ววิ่งเร็วเร็วที่สุดไม่ทันแล้ว เลือดลดไปหน่อยหนึ่งมา ปะทะบอสกันซะหน่อยนะผม ดูสิว่าเลือดเราลดไปขีดหนึ่งจะไหวหรือเปล่านะผมมาบวกกันเวสสไปเดอร์ <laughs> กูไม่มั่นใจเลยปุ่มค้างอย่างนี้จะไหวมา เลยนั่นไงปืนใหญ่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะผม <laughs> กูจะซัดมึงให้แหลกเลยทีเดียวโผล่ออกมา โอเคหัวมันเล็กนิดเดียวนะผมแต่ตัวมันใหญ่มากมา จะว่าใหญ่มากมันก็ใหญ่กว่าเรานิดเดียวนะผมมาเลยคาเดกามา คาเนกา ยังได้อยู่จอเรตมา โอ้ยค้างอีกแล้วจอเรตโดนเลยทีเดียวโอ้ยตายตายตายสภาพนี้อาการนี้ เอ้ยจอเล็ตอย่าค้างดิจอเล็ต <laughs> โอเคมา จอเล็ตกูไม่ยอมตายหรอกมั้ง <laughs> มา ไม่ถึงดิมา <laughs> เอ้ยโอ้โหค้างอีกแล้วโอ้โหเอ้ย วิ่งเอ้ยมา มึงต้องตายจอเล็ตมา <laughs> ใช่ไม่ตายแล้วสินะ จะปราบแกให้หมดมา นี่นะเอาเด้มาจะยิงอะไรก็มานี่ยิงเข้าไปมานี่ไงยิงเข้าไปมา จอยโดนติดชิบหายแล้ว ตายแน่ เอ้ยโดนอีกกูตายแน่อาการนี้ ทรงนี้เก็บทรงไม่อยู่ตายแน่นอนกูจะไม่ยอมแพ้กับมึงใดๆทั้งนั้น มันเหลือขีดเดียว กูก็โดนเหมือนกันชิบหายแล้วเอ้ยมึงตายนี่นะเรียบร้อย <laughs> เป็นยังไงล่ะ ตื้อตื้อตื่นตื้อตื้อตื่นผ่านไปได้อย่างง่ายดาย <laughs> เกือบตายเหมือนกันเหลือ0ตัว แล้วเราก็จัดการ Web Spider ได้สำเร็จเราก็ได้ Lightning Web มานะผมนะแจ๋วแจม <laughs> เราสงสัยก็ต้อง save เกมนะผมถ้าเราไม่ save เกมนี้สงสัยเราก็คงจะแย่นะผม <laughs> ผมจะ save ไว้ก่อนนะผมเป็นชุดกอดำนะผมโอเคแล้วก็สวยโลนหลังจากที่ผมได้จัดการเจ้า Web Spider หรือเจ้าแมงมุมเพื่อหยุดเจ้าปืนใหญ่นีออมอาร์มสตรองไปแล้วนะผมตอนนี้ก็ยังเหลือบอสอีก7ตัวนะวันนี้ผมก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามไปจริงๆนะ See you again ทุกคนฟันดายังเล่นอยู่แล้วมาดูกันว่า part หน้าผมจะไปบวกบอสตัวไหนนะครับผมว้าว